สวัสดีค่ะ ลูกดวงที่น่ารักของแม่หมอเข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงเจอกับแม่หมอออมมี่นะคะ วันนี้เราจะมาดูคลิป random กับหัวข้อแปลกๆที่ว่าสิ่งที่คนคนนี้นะคะ คิดถึงหน้าเขาเอาไว้ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนรักเก่าหรือคนรักใหม่ คนที่คุณคุยอยู่ดิวอยู่ได้หมดเลยนะคะ จะจริงจังหรือเล่นๆ เรามาดูความคิดในใจสิ่งที่เขามองมาที่คุณ คนคนนี้มองมาที่คุณแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยนะคะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอและเชื่อมั่นในไพ่และในการ์ดทุกใบที่กำลังจะดูกันนับแต่นี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งเขาไม่งงเนาะ ฝั่งเขานะคะ สีชมพู ฝั่งคุณจะสีแดงนะคะ เอาอย่างนี้ละกัน <laughs> ฝั่งเขาและฝั่งคุณนะคะ สิ่งที่คนคนนี้นะคะ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่นิ่งเงียบมากๆ สุขุมและรอบคอบ ทำอะไรละเอียดอ่อน มากๆ มากๆเลยนะคะ และสิ่งที่เขามองมาที่คุณ เขารู้ว่าคุณเนี่ยยังไม่ลืมเขานะ ยังแอบนึกถึง หรือยังคิดถึงเขาอยู่ หรือถ้าไม่ใช่เขา คุณเองมีพลังงานที่เศร้ามากๆ เครียด คิดมาก กังวล เขาเองตอนนี้สับสนนะคะ สองจิตสองใจเลยนะคะ ในตัวคุณมากๆ ซึ่งสับสนณตรงนี้ 1 ไม่รู้ว่าคุณมีใครไหม 2 คุณยังรักเขาไหม 3 คุณยังให้โอกาสเขาไหม 4 คุณยังอยากคุยกับเขาอยู่ไหม หรือว่าคุณเป็น The Star แล้ว <laughs> พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ คุณไปเหมือนแบบ พบเจอกับพลังงานอะไรใหม่ๆ ไอ้ก่อนหน้านี้ที่คุณเครียดอะคุณจะมี energy ที่ปรับจูนค่อยๆดีขึ้น เหมือนคุณอะไปชาร์จแบตอะนึกออกป่ะว่าแบบมันกำลังจะพังแล้วมันกำลังจะหมดแบตแล้วอะมันเหลือ2ขีดแล้วคุณก็ไปแบบไปเติมพลังงานนะคะ สิ่งที่เขามองมาที่คุณนะแล้วเดี๋ยวดูต่อเขาเห็นอะไรอีกอุ้ย อยากจะบอกจังเลยว่าเขาตอนนี้นะคะ อยากกลับมานะ มองคุณมีค่ามากๆ มองคุณแล้วรู้สึกคิดถึงเรื่องอะไรเก่าๆนะคะ แล้วซึ่งที่เขาเห็นเป็น energy เป็นพลังงานกับคุณเนี่ย เขาก็รู้สึกเลย ตะกี้ก็รู้สึกและใบนี้ก็ยังรู้สึกว่าคุณเองก็ไม่ได้ลืมเขา คุณเองก็ยังคงคิดถึงหรือนึกถึงพะวงเรื่องเขาอยู่ ไม่ได้ลืมไปเลย บล็อกกันไปเลย ถึงอาจจะแค่ การเป็นแบบพลังงานที่นิ่งๆเงียบๆอะไรแบบประมาณนั้นแค่นั้นเองนะคะ แล้วเขาอยากมอบสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ ให้คุณมากๆในตอนนี้เนาะ เขาอยากจะเดินหน้าลุยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆนะคะ สิ่งที่เขาเห็นและตอนนี้ เขาเองก็อยากให้คุณเปิดใจรับเขาด้วย โอ้ยนี่ดาบเลยฉันจะสู้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะฉันจะสู้ฉันจะฟันฉันจะลุยฉันจะเดินหน้าต่อไปแล้วเขาก็อยากให้คุณนะคะไม่ใช่ไอ้ที่เขาจะสู้เนี่ย ไฟขึ้นมาแล้วคุณนิ่งไม่ได้นะเขาจะมีอะไรที่แบบมาถามคุณก่อนว่าคุณน่ะก็จะสู้กับเขาไหมคุณก็จะฝ่าฟันอุปสรรคไปกับเขาหรือเปล่านะคะไม่ใช่ว่าคนคนนี้จะปรับปรับทำเลยเขาจะ มาถามคุณเขาจะมาทาบทามคุณก่อนว่าคุณน่ะพร้อมที่จะสู้และเปิดโอกาสให้กับเขาหรือเปล่าเนี่ย อุปสรรคมันจะเยอะแค่ไหนนี่ก็อุปสรรคนะคะเขาก็จะไม่ปล่อยมือคุณ เขาก็จะอยากยืนเคียงข้างคุณหรือถ้ามันจะมีคนไม่เห็นด้วยนะคะเขาก็จะอยากให้คุณนะคะอยู่เคียงข้างเขา เป็น the best ในใจเขาเป็น king ในใจเขาเป็น off ในใจเขาคือไม่อยากให้คุณอะ move จากเขาไปไหนนึกออกใช่ปะอะไรประมาณนั้นนะคะเหมือนกับเขารู้เลยว่าการกลับมาหาคุณครั้งนี้ถ้ามันจะเป็นพลังงานของคนรักเก่านะคะหรือถ้าเป็นคนรักใหม่เขาก็รู้ว่ามันเป็นอะไรที่อุปสรรคปัญหายุ่งยากเหนื่อยใจเยอะมากๆแต่แม่หมอมั่นใจว่าคนคนนี้ คิงถือเหรียญคนนี้เขาจะทำให้ดีที่สุดอะค่ะ เขาจะทำให้คุณเป็นแบบ เป็น the best แล้วทำให้คุณอะรู้สึก มีคนอิจฉานึกออกปะมีคนรู้สึกอิจฉาคุณที่ได้เจอเขา มีคนรู้สึก เขาจะทำให้คุณรู้สึกแต่แม่หมอจะอธิบายไงเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมาเลือกเขาคุณจะไม่เสียใจคุณจะไม่อายใครนึกออกใช่ไหมคะมันเป็นพลังงานแบบนั้นนะคะเขาคนนี้ เขาจะ มีคนมาทาบทามแทนตัวเขากับคุณด้วยนะคะเป็นเพื่อนเป็นคนในบ้านเป็นเจ้านายคุณจะนี่ไงยังไงคนคนนี้เขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดอะค่ะตอนนี้ถ้าคุณบอกคุณบล็อกกันไปแล้วคุณห่างหายเงียบกันไปแล้วอะ เขาจะกลับมา ขอโอกาส ขอให้คุณอยู่กับเขาขอแต่งงานขอโทษหรือขอ อะไรได้ไหมถ้าฉันจะทำแล้วเธอเปิดรับได้ไหมนึกออกปะไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะถ้าเขาคนนี้จะตั้งหน้าตั้งใจไฟขึ้นมาแล้วให้คุณน่ะเป็นพลังงานที่เปิดรับอย่างเดียวรอรับความรู้สึกเขารอรับสิ่งที่เขาจะมอบให้ได้ไหม เขาจะมาขอโอกาสขอโทษนะคะบางคนถ้าเกิดได้เจอกันเร็วๆเนี้ย มันก็เหมือนจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณมีข้าวของเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆมาให้คุณถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยให้เขากลับไปไม่ว่าจะวันครบรอบหรือวันเกิดอะไรก็แล้วแต่เขาคนนี้จะกลับมาให้คุณบ้างนะคะในตอนนี้เป็นพลังงานแบบนั้นเนี่ยแล้วบางคนอะฝันถึงกันยังนึกถึงกันอยู่เลยนะคะรู้สึกบางคนเอาดวงไปดูกันด้วยแบบเฮ้ยเขาใช่คู่เราไหมเราใช่คู่เขาไหมมันเป็น energy แบบนี้ด้วยนะคะเขากับคุณจะได้เจอกันในงานเฉลิมฉลองหรือ ได้นัดเจอกินข้าวกันสังสรรค์เพื่อนฝูงครอบครัวอะไรแบบนี้ แล้วจะบอกว่าจากตอนแรกถ้าไม่มีคนช่วยเดี๋ยวจะมีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องมาช่วยด้วยนะคะ คือเหมือนกับว่าเห็นด้วยอ่ะคนคนนี้แม่งก็โคตรเพียรเลย เอ้ยมึงอะใจอ่อนเถอะ <laughs> หมายถึงคุณที่ดูคลิปเนี้ยใจอ่อนสักทีเถอะ คือเขาทำขนาดนี้แล้วอะเลิกนอยเลิกงอนได้แล้ว ให้โอกาสคนคนนี้ดีไหม มันจะเป็นพลังงานแบบนี้นะคะ โอเค คนคนนี้จะพยายามที่จะ U-turn return กลับมาจะยูจะรีคนคนนี้กลับแน่ค่ะ บอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่หายเงียบกันไปบล็อกห่างกันไป แต่คนคนนี้จะพยายามเพียรและกลับมาขอโทษขอโอกาสลูกดวงที่ดูคลิป Random คลิปนี้แม่หมออยู่นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการ์ดข้อความที่เขาอยากจะส่งถึงคุณเบาๆกันเลยนะคะ เพราะคนนี้อยากส่งอยากสื่ออะไรเอ่ย เขาอยากกลับมาต่อสู้ดึงคุณคืน กลับไปดูแลกลับไปอยู่อ้อมอกอ้อมใจเขากลับไปทำให้คุณมีความสุขไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีใครอยู่จะอยู่กับใครจะทำอะไรก็แล้วแต่คนคนนี้จะพยายามขอให้คุณเปิดใจเปิดโอกาสรับรักเขารับโอกาสดีๆที่เขาจะมอบให้เพราะตอนนี้เขามองเห็นคุณอะมีค่าในสายตาเขามากๆเลยค่ะเขากลัวเสียใจถ้าเกิดว่าต้องเสียคุณไปคนคนนี้กลัวความเสียใจมากถ้ากลับมาแย่งกลับมาไฟท์แล้วอะมันจะมีโอกาสเป็นไปได้อีกหรือเปล่านะคะ เป็นพลังงานแบบนี้นั่นเองเป็นข้อความเล็กๆน้อยๆนะคะที่เขาอยากบอกกับรูปดวงท้ายคลิปนะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแม่หมอด้วยนะคะเปิดรับพลังงานดีๆกลับไปได้เลยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ